ครับขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพา เอฟ ซี มา หาแนวทางกันเช่นเคยนะครับ มาดูต้นขามพันปีนะครับผมชาวบ้านบริเวณนี้ถูกกันมา นักต่อนนักแล้วครับถูกจน มีฐานะกันเลยก็ว่าได้นะครับเนาะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เอฟ ซี ตามคำบอกเล่าขานผู้เฒ่าผู้แก่นะครับครับใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยและทีมงานด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ เอฟ ซี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมวันนี้คุณพ่อก็จะพาเป็นคน พาเอาแนวทางนะครับคุณพ่อบอกว่าขอกลางคืนไม่ได้นะครับต้องขอกลางวันถึงจะเฮงจะหมานนะครับเอาแนวทางพ่อจะเป็นแบบไหนตัวเลขจะเป็นแบบไหนมาช่วยกันดูนะครับ เอฟ ซี โอเคครับเดี๋ยวตามคุณพ่อเข้าไปที่ต้นมะขามพันปีเลยครับผม
ค่ะ โอ้ค่ะเพิ่นเอาแต่กลางเว็นเด้อค่ะ เอายามกลางเว็นเที่ยใดหมานซุเที่ยเนาะค่ะ ต้นมะขามกลางหมู่บ้านเพิ่นสิเป็น ผู้เอาค่ะไทบ้านเพิ่นจะซื้อแล้วก็ถูกกัน เบิดหมู่บ้านเนาะค่ะ นี่คือผู้เอาในมื้อนี้
ครับคุณพ่อหน่อยเพิ่นกำลังทำพิธีนะครับเนาะขอโชคขอลาภอ้าวมีลมเข้ามาแล้วครับเย็นๆแล้วบัด
อืม
ครับ
ใส่เงินเหรียญบ่
ใส่เงินเหรียญขูดครับ
ใส่เงินเหรียญขูด
ได้ใส่ ได้ใส่แป้งบ่พ่อ
อยากใส่ก็ใส่
นะครับอ่ะ
อืมบ่ใส่ก็เอามาใส่ก็ได้
ใส่เงินเหรียญขูด
คุณพ่อว่าบ่ใส่ก็ได้
คุณพ่อได้ทำพิธี ก็ใส่เนี่ยอะไรวะซื้อค่อย
ครับเอาแป้งเนาะครับเนาะแป้งโม่แป้ง
นั่น
พอน้อยมาเอาเป็นประจำเนาะค่ะอยู่นี่
เอ้ยเอาแป้งก็ไม่น้อยของ
ครับ
ใส่เหรียญขูดซะก่อน อืมค่ะ
ครับพอหน่อยเราจะมาเอาเป็นประจำเนาะครับเนาะ มันสิมันก็ยื่น ครับมาเบิ่งครับเนาะ พอหน่อยเพิ่นจะเห็นตัวใด
แต่ว่าโดยมากที่บ่เห็นดอกมีแต่ให้คือคนเป็นผู้เบิ่ง
โอ้คุณป้าตือบ่ครับ
ป้าตือมาแล้วครับ
ป้าตือมา
มาแล้วครับผู้
ให้คือเป็นผู้เบิ่ง
เบิ่ง
ผู้เพิ่นเห็นอยู่เป็นประจำ
อืม อืม
ครับ
อันนี้เป็นเป็นหยังกับป้าตือค่ะพ่อหน่อย
เอ้า เป็น เขาเอิ้นลุงแหม
โอ
เป็นลุง้ป้าตือค่ะ
เพิ่นเป็นลุง ครับผม
ป้าตือเป็นผู้ซองแม่นบ่ค่ะ
เพราะว่าเป็นเป็น ลูกแม่ของแม่พ่อ คือ
โอ้ครับ
เป็นพี่ยิ่งพอมาต่อไปก็เลยเป็น
อือ
เสียใหญ่อยู่
อืมเป็นเสียลุง
<laughs>
ครับผม
อยู่ร่วมกันตลอดเลย
กดไลค์ขนาดพ่อเพิ่นไปว่านแหไปทอดแหครับได้ยินข่าวว่าทั้งช่องอยากให้พ่อทำพิธีพาขอโชคขอลาภที่ต้นมะขามใหญ่ครับพ่อแล้วก็ดิ่งเข้ามาเลยครับ
ค่ะเพิ่น ค่ะเพิ่นก็ยังขอบคุณพ่อหลายๆเด้อที่ให้เกียรติมาเฮ็ดให้ทางทีมงานได้เบิ่งกับ
ก็
เอฟ ซี เนาะค่ะ
ครับ
ผมยินข่าวว่าได้กันทุกงวดค่ะต้นมะขามใหญ่อายุหลายเป็นพันปีแล้วเนาะพ่อเนาะตต้นใหญ่แฮง
พันพุ่นละ
เป็นพันปีขึ้นแล้วครับ
เห็นบ่
นี่ล่ะถือว่าเบิ่งไว้บัดนี้
อันนี้ก็สิเป็นหน้าที่ของป้าตือเนาะค่ะ
ค่ะ อ๋อ
สอง
ลุงเป็นผู้ขอป้าตื้อเป็นผู้เบิ่งเด้อครับบ้านเพราะว่า
เออ แล้วเสือก็เบิ่งอยู่ดอก แล้วเสือก็เห็นอยู่
ครับผม
สามห้าเจ็ด
สามห้าเจ็ดบ่ค่ะ
สามห้าเจ็ด
เห็นอยู่หม่องใดค่ะป้า
เอาซี่ดูครับ
อืมอืมอืมห้าไม่เจ็ดเลขสาม
โอ้
สามห้าเจ็ด
สามห้าเจ็ดค่ะ
อืมอืม
โอ้นี่เด้เห็นเห็นเด็กเจ็ดชัดๆนี่ห้าเจ็ดนี่ชัดแห้งเห็นล่ะ
เอฟซีเห็นมาครับเบิ่งคักๆเลยครับเด้อ
ไปเบิ่งนี่โบ
ครับเขามาเบิ่งน้ำกันครับ
เบิ่งได้ยินเห็นบ่
เขามา
ไปเบิ่ง
อืม
ครับแต่ว่าป้าตือเพิ่นเห็นเป็นสามห้าเจ็ดนาะครับเนาะ
ไปอยู่ เบิ่งน้องเบิ่งเด้อไป
อืมสามห้าเจ็ด
แต่ละยายนั่นเดี๋ยวสิบ่มา
มานะครับเพื่อตามตัวหาตัวยากเด้อครับครับ
ยายอยู่เฮียน
มาจอบหลายเทื่อเนาะค่ะเนาะเพิ่นบ่ว่างเนาะ
อืมอืม
เพิ่นบ่เอาให้มีมื้อนี้โชคดีเพิ่นมาเอาให้นะคะ
ครับผม เพราะว่าพ่อเราก็บ่ค่อยได้อยู่เรือน
ค่ะพอน้อยเราบ่ค่อยอยู่เรือน
ครับผม
คนมักน้องป่า
ครับผม ครับ เอฟ ซี เห็นไหมครับ
เด้อปู่เอ้ย
ครับผม
เอิ้นเบิดนั่นละงวดนี้
เกิดมา
เพิ่นผู้
เขามาจักงวดละค่ะแม่
อืมค่ะ
กกบักขาม
เพิ่นเพิ่นออกบ้างเข้าสองกับเข้าแต่มันซื้อบ่ได้
อืม
เอามือเลขออกมือเลขออกไหม
ครับผม
อืม
อืมก็เลยบ่มีใบลอตเตอรี่ก็บ่มี
โอ้
เห็นบ่
ค่ะโอ้ส่วนมากเข้า
ครับ
เห็นอยู่
ตลอดเอาบ่ได้
ครับ
อืม
อืม
เขาว่ากับเขาเด้
งวดนี้สามห้าเจ็ดบ่แม่
อืม งวดวันหนึงก็เข้าครับ
สามห้าเจ็ด
โอ้
อืม
เออปู่เพิ่นให้สามห้าเจ็ด
แต่ว่าหาซื้อบ่ได้นะเขาบ่ให้เลย
ส่วนมากเอาบ่ได้เอาบ่ทัน
อืม อืม
อืม
เลขดังนี่แม่
เนี่ย
ครับ
อืมแล้วซื้อหกประตู
ครับผม
ซื้อหกประตู
ครับกดไลค์กดแชร์เข้ามานะครับเด้อครับ เอฟ ซี เห็นเป็นตัวใดครับ
บอกน้ำแม่บอกน้ำแม่
เอฟ ซี ก็หลายนะครับเอาเขามาเบิ่งเลยครับเขามาเบิ่งเลยครับ
เขามาเบิ่งเด้อค่ะ
เขาเลยครับเอาเขามาเบิ่งเอาอ้ายเขาเบิ่งเลยครับคุณตาคม
<laughs> ค่ะเอาเอาผู้เห็นเพื่อเห็นต่างจากนี่เข้าตลอดนะคะแต่เอาบ่ได้เพิ่นว่า
ครับตาตื้อเห็นไปแล้วสามห้าเจ็ด ครับ
ลอตเตอรี่หมดก่อนค่ะมื้อนี้ค่ะ
ครับ เอฟ ซี ก็หลายนะครับเนาะ
ค่ะ ว่าแต่เอาเลขกกบักขามเพิ่นจะมาโลดนะคะ
ตาหน่อยคุณพา
เห็นเป็นสี่เจ็ดสอง
เพราะเพิ่นได้โชคนำประจำค่ะ
อ้าว
อืมอยู่หม้องใดจ้ะ
ไอ้บัวลอยเห็นเป็นสี่เจ็ดสองเลยครับเด้อ
ค่ะ
อ่ะพอดี
พี่บัวลอยรบกวนชี้ให้เอฟ
ตาได้ตาดีลอง
ซี เบิ่งแหน่ค่ะ
อ่าพี่บัวลอยมารบกวนสี่ตัวเลขให้เบิ่งนะครับ
เบิ่ง
ไปสิเบิ้ง
ครับเอามาสี่เลยครับ
สี่เด้อสี่เด้อ
นี่ไหม สี่นี่ไหมเจ็ดอยู่นี่ไหมนี่สอง้
โอ ครับหาเบิ่งดีๆครับเด้อ
เอาเบิ้ง
สี่เจ็ดสอง
เจ็ดเป็นสี่เจ็ดสอง
หลายๆคน
ครับ
เลี่ยงกันลงมานะ
ตัวใด
อื
อื
ม
ชี้ให้เบิ่งใหม่แหน่ค่ะ
ม
นี่ไหมครับ เนี่ย
อืม
สี่เจ็ด้สองเห็นไหม
โอ โอ
อื้ม
อันนี้ก็ถือเลขอยู่บ่เศร้าเด้อครับนี่ผู้นี้ครับหมานอยู่บ่เศร้าครับ
อืมถือประจำหมานอยู่บ่เศร้า
ครับผม
คืออยู่เด้เบิ่งเรื่อยก็บ่เห็นนี่เบิ่งมา
ตามันไผมันมันตานี่
ไปขายของน้ำกันนี่ถือเรื่องงวดเลยครับ
อืม
เบิ่งเบิ่งเบิ่งไกลๆ
ครับ
สี่เจ็ดสอง
สี่เจ็ดสองนะครับเด้อนี่ไอ้ผู้นี้ครับเพิ่นก็มักมีโชคมีลาภถือลอตเตอรี่รัฐบาลดูคือกันครับเลี้ยงงวดหาหกงวดซ้อนครับสี่เจ็ดสองใบ
ก็คืออยู่เลยค่ะเนาะ
เจ็ดเป็นสี่เจ็ดสองแต่ว่าเลี่ยงลงมาบ่มันเลี่ยง
ครับ
เป็นไปทาง
สี่ เจ็ด
เห็นบ่คือบ่ประตู
สอง
เจ้าเห็นบ่คือข่อยบ่
เขามาเบิ่งไหมค่ะ
ป้าตื้อเห็นสามหาเจ็ดเนาะครับเนาะ
ประตูเห็นสามห้าเจ็ดบ่
เออตาม
ก็ลดแต้มขึ้นแต้ม
เออ
ครับ
เออรถแก้ม
ก็
ครับ
แล้วก็เก็บคงคือเรา
โอ
เจ็ดคือเขา
คอยเบิ่งไว้ใหญ่
้
อืมอืม
นี่ก็เห็นสี่
ตายดี
เจ็ดสี่สองหมด
สี่เจ็ดสองสี่เทิงเจ็ด
อันนี้
แต่บ่แน่
กลางแล้วก็สอง
อ๋อเขียนไว้นั่น
เรียกมันลงมา
สิมีโชคบ่มีโชค
เบิ่งค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เฮาก็ส่องเบิ่งเนาะค่ะต้นบักขาม
อืม
ค่ะป้าตื้อเห็นตัวใดก็ค่ะ
สามห้าเจ็ด
สามห้าเจ็ด
ป้าตื้อเห็นหามสามหาเจ็ดเนาะครับเนาะ ครับ
ค่ะกะ อีกผู้หนึ่งเห็นอันอิหยังก็ค่ะ สี่
สี่เจ็ดสอง
สี่เจ็ดสอง
สี่เจ็ดสองครับ
อืมค่ะ คือผู้เพิ่นโชคเพิ่นมาเอาเพิ่นถือตลอดเพิ่นเบิ่งเนาะ
ครับ ครับ อืมอยู่ต้นกล้วยก็ได้น้ำไอพ่อนบ่ครับ
ได้ซื้อบ่ได้
ค่ะ เอฟ ซี ก็เบิ่งคอมเมนต์มาใต้คลิปเนาะค่ะ เห็นตัวใดก็คอมเมนต์ได้นะคะ
ชาวบ้าน
ป้าตื้อเห็นสามห้าเจ็ดนะคะกะ
มาเบิ่งหลายผู้หลายคนนะครับเนาะ เด็กต้นบักขามใหญ่
อีกท่านหนึ่งเพิ่นเห็นสี่เจ็ดสอง
นี่ก็นับพันปีนะครับเด้อ
คนที่เห็นนี่คือถือเลขน้ำต้นมะขามประจำ
หลายร้อยปีแล้ว
ครับ
เป็นพันขึ้นเลย
เป็นพันหมดแล้วครับนี่ครับ
เป็นพันคนละ แต่ย่าเฒ่าแล้วมาอยู่นี่อายุแล้วแปดสิบปี
เป็น ต้นใหญ่ครับ
ค่ะการทำพิธีก็ใส่เหรียญเงินเหรียญ
มาเลยสามคน
ปูดเนาะค่ะเนาะค่ะ
ครับสามคนกอดบุหมคนแล้วครับ เป็นไงแต่มีแต่ห้อยกอดสู่กอลาบนะครับเนาะ ไปบ้านกำลังมาหลายผู้หลายคนนะครับ
เขาเบิ่งเขาเบิ่งเขาเบิ่งเยอะ
บรรยากาศในการส่อง
มาเบิ่งใกล้ๆสิตัว
หรือว่าการเอาเลขต้นมะขามนะคะ
งวดงวดที่แล้วเขาตัวได้ครับ
ถ้าหูยินข่าวว่ามีพ่อน้อยมาเอาเลขต้นมะขามไทบ้านเพิ่นจะมา
โอ้
หุ่มเบิ่งแบบนี้ล่ะค่ะ เพราะว่าเพิ่นได้โชคนำเป็นประจำ
งวดงวดที่แล้วงวดงวดก่อนมีแต่พอหน่อยเบิ่ง
มัน มัน มันศูนย์สามแปด
โอ
อืม้
ที่ลอยมันได้ตด
ฟังคักๆเลยครับเด้อ
มันเห็น
บัดนี้ร้อยก็เห็นเลย
อืมแม่ถือนำเขาบ่มัน
บ่มันซื้อบ่ได้
โอ้พ่อน้อยเนี่ยเป็นผู้เห็น
ครับผม
พ่อน้อยเห็นตัวใดก็ค่ะงวดที่แล้ว
อันนี้พอเห็นงวดนี้
งวดที่แล้วเห็นตัวใดก็ค่ะ
เป็นศูนย์ แต่ว่าที่แรกมันฟูสามขึ้นตัวเดียวเด้
งวดที่ผ่านมา
เออก็ผ่านมา
งวดที่ผ่านมา
ครับผม
สามตัวเดียวโคโลเลย
โอ
แต่ว่าบัดนี้มันก็เลยมาเปลี่ยนเป็นศูนย์สามแปด
้ ศูนย์สามแปด้เขาเต็มเต็มเลยครับนี่เขาบน
โอ สามตัวพุ่นตัวหัน
แต่ว่าแห่งบ่ได้ซื้อซื้อก็บ่ได้
เขาล่างเลยนี่
ซื้อบ่ได้
ถามเขาแล้วว่าสามศูนย์
แล้วยายบ้าน
ครับ
ก็เต็ม
มันเรื่อง
บ่ได้
มัน
ครับ
งวด
เต็มมันอั้น
เก้าสองกับห้าเก้าหันก็ให้ถือเด้
เขาคือกันปะครับ
แต่ว่าผู้นั้นย้ายนี่เป็นผู้เห็น
โอ
เขีย้นเขียนส่งไปแล้ววันนี้
อืมถาม
เขาเขาไปเช็คให้เพราะว่าเช็คบ่ทันเหมือนกัน
เขาบ่เสียให้
ครับผม
ออกมาแล้วก็
แต่ว่างวดนั้น
บ่ได้
ครับ
บางหัน งวดนั้นเอามือออกมันก็เลยบ่ได้
ครับ
สามห้าเจ็ดสี่เจ็ดสองค่ะเพิ่นได้กันทุกงวดนะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวมา เอามือออกแล้วว่าเลย
ครับ
งวดที่แล้วค่ะซื้อบ่ได้ค่ะ
โอ
เพิ่นได้สามศูนย์แปดนะคะ
้ ชาวบ้านกำลังมาเบิ่งนะครับเด้อ
ค่ะมื้อนี้แอดมินหูยินข่าวก็เลยมีโอกาสได้ตามมานะคะ
คนหน่อยเป็นทำพิธี ขอโชคขอลาภที่ต้นมะขามใหญ่ครับ
แคปหน้าจอไว้ค่ะ ถ้าชอบก็ตาม ถ้าบ่มักก็ผ่านนะคะ
ต้นขามต้นนี้ด้วยยกหมู่บ้านแล้วเด้ต้น
ต้นมะขามใหญ่นะคะ
แตงโม
เอาเอฟ
งามคือว่านะครับ
ซีกับสุกๆมันๆรำด้วยรำด้วยกันสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ
แต่ว่าอยู่บ่ทันเห็น เขาที่ดู
ถ้าชอบในคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด
ที่ที่บนเห็นที่บน
Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางช่องนำเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ในคลิปนี้ก็ขอขอบคุณเอฟ
ครับเอาไว้ครับผม
ซี หลายๆค่ะ